บัดนี้วันพระ สิบสี่ค่ำ เดือนเจ็ด แรมสิบสี่ค่ำเดือนเจ็ด เป็นวันสำคัญ เฮาก็พากันเข้าวัดเข้าว่า มาไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรม ตามปกติเฮา การฟังเทศน์ฟังธรรมก็เพื่อที่สิได้ เอาธรรมะ ไปประพฤติปฏิบัติ อันนี้เป็นสำคัญ จุดมุ่งหมายน่ะ ให้เฮาได้ธรรมะ ข้อปฏิบัติ ไปใช้ในกิจชีวิตประจำวันของเฮา เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาน่ะ เกิดมาเนี่ยเฮาบ่รู้จักธรรมะ เฮาบ่เข้าใจธรรมะ เมื่อเฮาบ่รู้จักธรรมะบ่เข้าใจธรรมะ การใช้ชีวิต ก็ได้ประสบกับความทุกข์ ซะส่วนหลาย ได้ประสบสุขน้อย ความสุขนี่ส่ำฝันนี่แหละ นอกนั้นมันความทุกข์ให้หมด การใช้ชีวิตของเรานะ ส่วนใหญ่ประสบทุกข์ ซึ่ง มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเฮาบ่ได้ยินได้ฟังธรรมะ แล้วก็บ่เข้าใจในธรรมะ เฮาเลยบ่สามารถ ปฏิบัติถูก เมื่อปฏิบัติบ่ถูกก็ปฏิบัติผิดนั่นเอง ก็เลยเฮ็ดให้ ปรากฏเป็นความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยอยู่ในโลกก็มีความทุกข์ ในโลกเนี่ยพระพุทธเจ้าว่าทุกข์มันหลายกว่าสุข ฆราวาสทุกข์ ทุกข์มันมีหลาย ฆราวาสสุขน่ะมีหน่อย มีน้ำหยังฆราวาสสุข ทุกข์สุขเพราะประกอบการงานอันบ่เป็นโทษ อันนี้เป็นความสุข สุขเพราะว่ามีทรัพย์ สุขเพราะว่าใส่จ่ายทรัพย์ อันนี้ฆราวาสสุขของฆราวาส ทุกข์ของฆราวาสปกิณกะบัดนี้โอ้ยหลายหลาย หลาย ความทุกข์นะฆราวาสทุกข์ ทุกข์เพราะทำการงานแสวงหาทรัพย์สมบัติมา อันหาในทางที่ชอบทั่วสิได้มากก็เป็นทุกข์อ่ะ หามาแล้วก็ ทุกข์ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นหนี้ ทุกข์เพราะเป็นหนี้ ทุกข์เพราะต้องหาใช้หนี้ ความสุขเนี่ยสุขเพราะว่าเฮา มีทรัพย์นั่นแหล้วบริโภคทรัพย์นั่นแหละ คันบ่มีทรัพย์เลยว่าเนี่ย มันต้องได้ขวนขวายแสวงหา ทำการทำงานโอ้ มันมันเรื่องง่าย การแสวงหาทรัพย์น่ะมันบ่แม่นง่ายๆว่ามาอยู่ซื่อๆก็สิได้ทรัพย์มา นี่แหละมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นอ่ะ ลูกตายเสียเมียตายจากภาคพี่น้องไปแดนไกลลงไปไทยขางัวต่าง ไปแห้มขึ้นต่างดาวฟ้าวปวดฉี่ย่ำเมื่อฝนตกลิ้นมื้อนี่เพิ่นก็ว่าทุกข์ ความทุกข์ปกิณกะทุกข์ มีแต่ทุกข์ ทุกข์เพราะได้ประสบกับสิ่งอันบ่เป็นที่รักที่ปรารถนา ทุกข์เพราะได้พลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ที่ชอบใจ ทุกข์เพราะปรารถนาสิ่งใดบ่ได้สิ่งนั้นนั้น อืมนี่แหละ มีแต่แต่สิ่งที่ส่วนใหญ่แหละมีแต่แต่ทุกข์อ่ะคนอ่ะ เกิดมาในโลกนี้ทุกข์ซะส่วนหลาย สุขส่วนน้อย แต่ว่าคนก็ยินดี ที่สิอยู่ในโลก เพราะว่ามันก็มีความสุขอยู่อ่า เพิ่นเลยเอิ้นว่ากาม กามคุณ คุณของกาม รูป เสียง กลิ่น รส เครื่องสัมผัส ธรรมารมณ์ อันนี้แหละเพิ่นเอิ้นว่ากามคุณ ได้เห็นรูปสีสวยๆชอบใจพอใจ เสียงไพเราะเพราะพริ้ง กลิ่นหอมหอม รสอร่อย เครื่องสัมผัสนุ่มนิ่ม ธรรมารมณ์ ที่ชอบใจ นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่ากามคุณ คันได้ประสบสิ่งเหล่านี้ก็ เพิ่นเอิ้นว่ากามคุณ คันได้บ่บ่ได้ประสบสิ่งที่ว่านี่บัดนี้มันก็ตรงข้ามกัน กามโทษ โทษของกามแล้วเนาะ รูปเนี่ยก็อยากได้รูปสวยๆมันบ่ได้ปะเนี่ยมันได้รูปผู้ให้ๆก็เป็นทุกข์อ่ะ มันได้รูปชีลายชีเล่นะ ก็เป็นทุกข์เสียงก็ว่าสิเอาเสียงดีๆม่วนๆมันก็ได้เสียงผู้ให้เสียงแหบๆแห้งๆ กินก็ว่าสิเอาหอมๆมันบ่ได้มันบ่ได้เหม็นๆกุยๆ รสชาติมันอยากได้แซ่บๆถูกใจมันบ่ได้ มันบ่ได้เจ้าลาวเจ้าเลว เครื่องสัมผัส นั่งก็นิ่มๆนอนก็นิ่มๆแนวอยากได้ มันบ่ได้บัดนี้ ได้ของหยาบๆ เนี่ยมันก็เป็นทุกข์นั่นแหละ กามคุณกาม กามโทษกามคุณ มันตรงข้ามกันไหม กามคุณเนี่ยเป็นเครื่องผูกจิตผูกใจ ให้เบื่อให้นาย ให้คลายความกำหนัดยินดี กามคุณเนี่ยผูกไว้ให้ติดอยู่ กามโทษจังให้เบื่อให้นาย กามโทษก็คือรูปที่ตรงข้ามกันนั่นแหละ เป็นเหตุให้เฮาเบื่อเฮานาย คลายจาง รูปสวยๆเฮ็ดให้ผูกให้พัน ให้ติดอยู่ รูปที่ร้ายเฮ็ดให้อยากผลักไสอยากหนี พระพุทธเจ้าเพิ่นให้เห็น เบญจพิษ กามคุณทั้งห้า เนี่ยการฟังเทศน์ฟังธรรมนะ เฮาต้องทำในจิตในใจ เฮาต้องเฮ็ดใจของเฮา การฟังธรรมนะ ต้องทำในใจของเฮาไว้เสมอ ว่าครูบาอาจารย์เทศน์สอนเฮาผู้เดียว คันเฮาทำในใจว่าเพิ่นเทศน์สอนผู้อื่นเท่านั้นก็ธรรมะก็บ่ซึมบ่ซาบ บ่เข้าจริงจิตถึงใจเฮา คันเฮาทำความรู้สึกว่าครูบาอาจารย์สอนเฮา บอกเฮาผู้เดียว คือกันกับตะเวนเนี่ยนะคือกันกับอีเกิ้งเนี่ยพระจันทร์นะ มีเจตนาส่องแสงสีนวลสาดส่องใส่เฮาผู้เดียวได้เฮาย่างไปทางใดอีเกิ้งก็ส่องไปใส่เฮา ความรู้สึกของเฮาน่ะ เฮารู้สึกว่าอีเกิ้งเนี่ยมีเจตนาส่องใส่เฮาเฉพาะผู้เดียว ฟังธรรมะก็คือกัน เฮาต้องทำในใจว่าครูบาอาจารย์มีเจตนาสอนเฮาผู้เดียว คันเฮาทำในใจอย่างนั้นน่ะธรรมะที่ไหลเข้าไป ซึมเข้าไปสู่จิตสู่ใจเฮา เฮาสิสามารถ เข้าใจธรรมะ เฮาสิสามารถเอาธรรมะไปแก้จิตของเฮาได้ ถ้าว่าท่านบ่ได้ ธรรมะน่ะบ่เข้าไป จริงๆแล้วก็สอนให้ภาวนาล่ะพุทโธพุทโธพุทโธนี่แหละ ให้ตั้งสำรวมระวัง จิตของเฮา ให้อยู่ในอารมณ์ ที่เฮาตั้งไว้ คือคำบริกรรม บ่ให้จิตส่งส่ายไปทางอื่น บ่ให้จิตส่งไปทางนอก คนเฮาเนี่ยเป็นทุกข์อยู่เดี๋ยวนี้ทุกข์ย้อนความคิดนั่นเด้ ทุกข์ย้อนความคิด บ่ได้ทุกข์ย้อนหยังดอก ความฟุ้งซ่าน บุญบีบุญบ้ายต่างๆนี่แหละ คิดน่ะ คนเฮาน่ะทุกข์หลาย เศร้าโศกโศกาอยู่ซุมื้อนี้ เป็นอยู่บ่ได้ก็ก็ย้อนความคิดนี่เด้ เฮาคิดเอานะ เฮาอิน เฮาคิด คนทั้งหลายทั้งปวงน่ะบ่เข้าใจความคิดแล้วก็เลยทุกข์ นี่แหละส่วนผู้มาประพฤติปฏิบัติบัดนี้ ทำจิตใจของเฮาให้เข้าถึงความสงบได้ ทุกข์มันก็หมดไปแล้วมันก็ฮอดที่สุดทุกข์ล่ะ เดี๋ยวนี้นะจิตมันบ่สงบมันมีตั้งแต่สัญญาอารมณ์ ปรุงแต่งไปคิดว่ามันจะของเข้าใจ ธรรมะ คิดว่ามันจะของหูธรรมะ ไอ้หูน่ะมันหูอยู่ หูหมดล่ะ ผู้ใดฟังธรรมะก็หู ไผฟังธรรมะก็เข้าใจ แต่ว่าจิตบ่หู จิตเฮาจริงๆน่ะมันบ่หู หูด้วยสัญญาอารมณ์ บ่แม่นหูด้วยอำนาจแห่งสติปัญญาของเฮา เนี่ย มันเลยแก้ทุกข์บ่ได้แหม คันฮู้ด้วยสติปัญญาแท้ๆนี่โอ้ยทุกข์บ่มี บ่ปรากฏ เกิดขึ้นมามันก็ บ่ตั้งอยู่ได้นะ คันเฮาฮู้ด้วยสติปัญญานี่ฮู้ด้วยสัญญาเนี่ย ฮู้ด้วยการคิดนึกปรุงแต่งด้วยการจดจำ ได้ยินได้ฟังมาหลายจำได้หลายมันเพิ่นเอิ้นว่าสัญญาอารมณ์ การคิด ตึกตองหาเหตุหาผลหมู่นี่ เพิ่นก็เอิ้นจินตา ปัญญาหมู่นี่มันใส่บ่ได้มันแก้จิตบ่ได้แหละ จินตามยปัญญา มันแก้จิตเฮาบ่ได้แก้ความทุกข์ที่ปรากฏในจิตบ่ได้ นี่แหละ สรุปบาดเนี่ย ธรรมะที่สิเข้าไปแก้จิตได้เนี่ยต้องทำจิตของเราให้เข้าถึงความสงบ เมื่อจิตของเรามันสงบลงไปแล้ว เป็นสมาธิลงไปแล้ว มันเกิดอันใดขึ้นมามันเกิดขึ้นมาจากจิต ที่สงบนะนั่นแหละ มันจะเป็นธรรมะของเรา เกิดความรู้ความเห็น ขึ้นมาภายในหั่นเกิดจากความสงบมันจังได้เกิดจากความคิดนึกปรุงแต่งโอ้ยบ่ได้แก้จิตบ่ได้ ทุกข์คือเก่าหมดปีสลาดปานใดก็บ่พ้นทุกข์นี่แหละ ฮู้หลายปานใดก็บ่พ้นทุกข์ เป็นจังซั่นเด้ เฮาสิฮู้หลายปานใดเฮาก็บ่พ้น แก้จิตเจ้าของบ่ได้นั่นเอง นี่แหละ เป็นสิ่งสำคัญ การภาวนาน่ะเฮาก็ฟังมาหลายแล้ว ธรรมะเฮาฟังมาหลายแล้ว มันบ่ได้ซึมเข้าไปสู่ใจเฮาเลยเพราะว่าใจเฮาบ่สงบแหม นี่มันสำคัญตรงนี้เด้ คันจิตเฮาสงบลงไปแล้วโอ้ยปัญหาทั้งปวงเกิดขึ้นมามันก็ดับลงอยู่นี่เฮาสิเห็นบ่อนเกิด ที่พระอัสสชิเพิ่นแสดงธรรมแก่ แก่ อุปติสสะ ปริพาชกน่ะ พระสารีบุตรนั่นเอง พระอัสสชิเนี่ยเราสำเร็จเป็นพระอรหันต์น่ะ เราสำเร็จเป็นพระอรหันต์น่ะเราไปบิณฑบาต พ่อไปบิณฑบาตเนาะ อุปติสสะปริพาชกหรือว่าพระสารีบุตรเนี่ยเห็นแล้วโอ้เหลื่อมใส กิริยามารยาทเพิ่นงามตาเพิ่นเห็น เห็นโอ้งามแต่ว่าสงสัยสมณะนี่สิเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในโลกนี่แหละ อยากกันนั้นเลยเฮาสิถามเฮาสิไปถาม ปัญหาธรรมะนำเพิ่นว่าซั่น ก็รอโอกาสรอเวลาพระอัสสชิบิณฑบาตมาแล้วก็มานั่ง ฉัน อยู่โฮมใหม่ พอฉันแล้วแล้วพระสารีบุตรก็เข้าไปถามกราบเรียนถาม ท่านบวช ในสำนักผู้ใดผู้ใดเป็นครูเป็นอาจารย์ของท่าน ว่าพระสมณะโคดมเป็นครูเป็นอาจารย์มา แล้วพระสมณะโคดมแสดงธรรมอีหยังมา พระอัสสชิน่ะเพิ่นก็รู้จักพระสารีบุตรเป็นผู้มีปัญญาหลาย เพิ่นก็โอ้ว่าซั่นข้าพเจ้าเพิ่งสิเข้ามาในธรรมวินัยนี่ใหม่ๆ ยังบ่ทันได้โดนบ่สามารถ ที่สิแสดงธรรมให้พิสดารได้ อุปติสสะว่าบ่เป็นหยัง ท่านบ่แสดงให้พิสดารก็ได้แสดงเอาแต่หัวข้อธรรมะ พระสารีบุตร ว่าจังซั่นนะ อัสสชิแล้วก็แสดงธรรม เยธัมมาเหตุปัปภวาว่าซั่น ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ เพิ่นเพิ่นเว้าเรื่องธรรมทั้งหลายทั้งปวง ย่อมไหลมาแต่เหตุว่าซั่น เยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโนว่าซั่น เนี่ยมองเพิ่นแสดงซ้ำนี่เด้ พระสารีบุตรโอ้ยว่าซั่น เราเป็นผู้ภาวนามาก่อนจิตเราสงบแล้วพอเรามาฟังว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ แล้วก็ น้อมจิตก็ไปเบิ่งในเหตุเลย คือเหตุคืออยู่ในจิตอ่ะน้อมสติสัมปชัญญะเราเข้าไปเบิ่งเหตุ เหตุมันอยู่นี่ว่าซั่น เหตุแห่งทุกข์อยู่นี่ เหตุแห่งธรรมอยู่นี่ว่าซั่นน้อมจิตเข้าไป อ่าพอเราเคยฝึกจิตจนได้ความสงบมาแล้วเด้ พอพระอัสสชิว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุเพื่อเข้าไปหาเหตุมันเลยไปเห็นเหตุเลย ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ จะดับไปเพราะดับเหตุแห่งธรรมนั้นครับ พระอัสสชิ เทศซ้ำนี่แหละเบ้าหัวข้อซ้ำนี่แหละ พระสารีบุตรได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เนี่ย รู้จักมองแก้ทุกข์ไหม ตะกี้ก็เป็นน้ำหาแก้ยังมองอื่นผลทุกข์นะ ตามลัทธิสนชัยปริพาชก ตามลัทธิของปริพาชกเพิ่นสอนมาน่ะ ปัญหาทั้งพันข้อ พระสารีบุตร เราก็เลี่ยนได้หมดทองได้หมดแก้ตอบปัญหาได้เจนจบหมดแต่ว่าบ่สามารถแก้ทุกข์ได้เพราะว่ามันเป็นคำสอนนอกศาสนา ส่วนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคำสอนที่แก้ทุกข์ได้ คำสอนในศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุว่าซั่น มีเหตุจึงเกิด เกิดอยู่นี่แหละอยู่หม่องมหาเหตุนี่คือใจนี่ นี่แหละใจนี่แหละเป็นมหาเหตุ มันออกจากใจนี่ คันที่ดับไปก็เพราะดับที่เหตุว่าซั่นเฮาเนี่ยไปดับที่ผลเด้ เฮาบ่เข้าใจเฮาก็ไปหาดับที่ผล เฮาไปหาดับความทุกข์ ภายนอก ต้องการให้ผู้นั้นเฮ็ดจังซั่นจังสิเฮาจังสิเศร้าทุกข์ต้องเตะอันนั้นมาจังสิเศร้าทุกข์ จริงๆแล้วนั่นล่ะเฮาคิดว่านะ ต้องเป็นจังซั่นเป็นจังซี่ จังสิเศร้าทุกข์ เฮาโยนความสุขไปไว้ข้างนอกไกลๆไปนา เนี่ยปลายเหตุไหม เฮาจะไปดับอยู่ปลายเหตุมันบ่ดับ คันเฮามาดับต้นเหตุปุ๊บ คือเฮาดับไฟนี่แหละเฮาก็ดับอยู่หม่องสวิตช์มันนี่เอาคัดเอาเบเกอร์ลงหม่องเดียวเลย ดับหมดศาลานี่ คันสิไปดับอยู่สวิตช์ก็เลยน้ำดับอยู่สมองสมอง อ้อมศาลาอยู่ มองสวิกมันน่ะ ไปเอาเบเกอร์ใหญ่นั่นลง มองเดียวดับหมดศาลานี่ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุเหตุมันอยู่ที่เบเกอร์นี่เห็นบ่ เหตุมันน่ะมองไฟมันแล่นเข้ามาเนี่ย ที่มันไปส่องสว่างอยู่ทั้งนั้นทั้งนี้ไปใส่งานมาหันมองนี่คันถ้าเอาเบเกอร์มันนี่ลงปุ๊บมองอื่นก็หยุดหมดเลย นี่คือดับที่ต้นเหตุ ก็คือกัน ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่เฮาเป็นทุกข์อยู่เนี่ยคันเฮาเข้าถึงความสงบปุ๊บทุกข์เหล่านั้นก็ดับหมดเนี่ย คันเฮาเห็นเหตุมันล่ะ เขาหาความสงบก็ดับหมด เนี่ย พระสารีบุตรมาเห็นมองนี่ล่ะเห็นเหตุเห็นผลมองนี่ เพิ่นได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน นี่ยังเกิดขึ้นมาปัญหาอะไรเกิดขึ้นมามันก็เกิดอยู่นี่ พอเขาไปเห็นปุ๊บมันก็ระงับลงอยู่นี่ เกิดขึ้นอยู่นี่แล้วก็ระงับลงอยู่นี่นี่แหละธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ สิดับไปเพราะดับเหตุมัน เหตุมันอยู่นี่ ส่วนผลนั่นก็เคลื่อนค่อย หายไปเองคันเฮาดับเหตุแล้วเนี่ยเราก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน พระอัสสชีว่า พระพุทธเจ้ามีปกติสอนจังซี่ว่าซั่นนั่นคือเอาหัวใจของศาสนามาสอน เพราะว่า จากว่าปริพาชกนี่เป็นปฏิปักษ์ต่อพุทธศาสนาเป็นปฏิปักษ์ต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้ก็ต้องสอนหัวข้อธรรมอันละเอียดลึกซึ้งนี่ มันเขาสามารถเข้าใจเขาก็สิกลายเป็นพุทธบริษัทขึ้นมาเลยแก้ทุกข์เขาได้เลยไหมนี่ เฮาคือกันล่ะ ถ้าเฮาเข้าไปเบิ่งในนี่แหละก็เฮาก็แก้ทุกข์ได้เฮาสิไปแก้นำผู้อื่นโอ้ยหมดหวัง อ่าชาตินี่ ให้ผู้นั้นเฮ็ดจังซั่นเฮาจังสิเศร้าทุกข์ให้ผู้นี้เฮ็ดจังซี่เฮาจังสิเศร้าทุกข์นี่หมดเลย หมดความหวังเลยเฮา คนในโลกนี่มันหลายกระดอ บ่สามารถที่จะไปแก้ได้ดอก แก้อยู่นี่แหละ แก้ในจิตของเฮาแก้ความเห็นความคิดของเฮานี่มองเดียว หายหมดเลย ทุกข์ในโลกนี่ครับ มันก็มีอยู่คือเก่าล่ะแต่ว่าใจเฮาบ่ไปทุกข์เขาเฮาดับเหตุมันแล้ว เนี่ย เนี่ยเป็นจังซั่นล่ะ เฮาดับที่ต้นเหตุล่ะ จังว่าเยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโณ พระมหาสมณะคือพระพุทธเจ้าล่ะนี่ปกติแสดงจังซี่ว่าซั่นเพิ่นว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ธรรมนั้นสิดับไปเพราะว่าดับที่ต้นเหตุ เนี่ย ความทุกข์ก็มีเหตุมันจังมันจังมันจังทุกข์อะนะ มันมีหม่องเกิด คันดับที่หม่องเกิดไปแล้วก็ทุกข์มันก็ดับหมด เนี่ยเขาก็ต้องดับให้ถืกหม่อง หลวงปู่ดูลมันจะว่าคนคนซุมื้อนี่เป็นทุกข์นำความคิดเจ้าของอ่า เอาว่าคิด มีความคิด เขาเลยเป็นทุกข์ เขาคิดไปวาดภาพไปมุ่งหวังปรุงแต่งไป อยากให้เป็นอย่างสั้นอยากให้เป็นอย่างซี่ คันมันเป็นไปได้คือความคิดโอ้ยโลกนี้ก็สิเอาไปกองไว้ใส่เงินค้ำกำแก้ว สิ่งต่างๆคันมันได้คือคิดเมื่อส่วนตัวแนวข่อยบ่มีหม่องไว้แล้วเงิน ข่อยเฮ็ดเจดีย์ฝาแฝดไปเรียบร้อยแล้วป่านนี้ <laughs> มันบ่คือข่อยคิดนะ นี่แหละ ถ้ามันคือสิ่งที่เฮาคิดเนี่ยโอ้ยทรัพย์สมบัติที่เอาไปกองไว้ใส่ของแต่ละคนแต่ละคน หลายแต่โลกนี่ เพราะฉะนั้นแล้วขมวดลงมา มันมาอยู่ในอำนาจ ผู้ใดไผผู้หนึ่ง ธรรมทั้งหลายสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อยู่เหนือจากอำนาจของผู้ใดผู้หนึ่งแหละมาอยู่ในอำนาจของเฮา มันอยู่ในสภาวะเป็นอนิจจัง เป็นความทนอยู่บ่ได้คือความทุกข์ เป็นสิ่งที่บ่อยู่ในอำนาจของผู้ใดคืออนัตตา นี่แหละ ขมวดลงนี่ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันบ่เป็นไปตามสิ่งที่เฮาคิดดอกอันนี้คือวิธีแก้ปัญหาจิตใจ นี่แหละคันเฮาได้ฟังธรรมะจังซี่แล้ว น้อมไปพินิจพิจารณาแล้วเฮ็ดจังใด เฮาจังสิเข้าไปถึงเหตุแห่งทุกข์ได้ เมื่อเขาไปเห็นเหตุมันมันก็ระงับดับลงไปเลยเนี่ย ฮู้จักเหตุแล้วมันก็ระงับดับลงไป แต่คันปัญญาหลายเพิ่นก็ ดับได้เลยทั้งหมดทั้งมวลคันปัญญาน้อยก็ดับ ดับไปเรื่อยๆดับไปเรื่อยเหตุได้เกิดขึ้นมาก็ดับไปดับไป ก็ค่อยดับไปแก้ไป นี่แหละ หมดปัญหา โดยประการทั้งปวงย่ำใดพุ่นละ หายกังวลเลย นี่เอามื้อนี้บอกให้ฟังให้เป็นเครื่องประดับจิตประดับใจอย่างซี่ละ นำไปประพฤติปฏิบัตินี่คือวิธีแก้ทุกข์ อืม วิธีแก้ทุกข์ของเรา ต้องแก้โดยวิธีนี้ จังสิสำเร็จประโยชน์ คันบ่แก้โดยวิธีนี้บ่มีทางที่เอาความคิดมาแก้ทุกข์นะ แล้วก็ทุกข์ไปเรื่อยโยนทุกข์ไปทางหน้า อืม นำแก้อยู่เพราะปานนั้น อืมมันบ่ได้ผล ต้องหดเข้ามา การปฏิบัติธรรมต้องหดเข้ามาคือจังเฮาหุบลมห่มเนี่ย การศึกษาธรรมะ คือปริยัติธรรมเนี่ยคือการกางห่มเฮ็ดให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันกว้างขวางออกพิสดารออกไป ส่วนการปฏิบัติธรรม หุบเข้ามาคือเฮาหุบลมห่มเนี่ยมันเหลือได้น้อยลงเหลือเป็นอันเดียว การปฏิบัติธรรมคือหุบเข้ามาให้จิตสงบเป็นหนึ่ง ส่วนการศึกษาธรรมะ ขยายออกให้กว้างให้ขวางคือห่มเนี่ย ให้หูจักศีลคือจังซี่สมาธิคือจังซี่ปัญญาคือจังซี่ ธรรมบทนั้นเป็นจังซี่ธรรมบทนี้เป็นอันนี้ขยายออกไปอันนี้คือปริยัติ ส่วนปฏิบัติ หดเข้ามาให้เหลืออันเดียว คันเขามาถึงอันเดียวซะแล้วก็แก้ทุกข์ได้ นี่แหละอ้อให้ฟังพ่อสมหมอสมควรกับสมมุติยติลงแต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้